แล้วถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้เป็นหมอจริงๆเนี่ยคาดว่าน่าจะต้องไป casting
เป็นดาราใช่ไหมคะ
เพราะว่ามีคนบอกว่าตอนนั้นน่ะเหมือนดาราท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งคนนั้นเอ่ยชื่อได้ไหมคะว่า
<laughs>
ชื่อย่อได้ไหมคะชื่อย่อ
ก็ตอนนั้นเหมือนหน้าเขาบอกว่าเป็นบีสวิตถ้าเกิดใครเคยรู้จักคือรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักบีสวิตแล้วแต่รุ่นนั้นนะเรารู้สึกว่าทำไมคนทักหน้าเราเยอะจังเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็อ๋อเสียใจด้วยนะเราขอทำเป็นสัตวแพทย์ตามความฝันเราก่อน
เสียดายมากไม่
<laughs> หมอทำงานมาที่นี่ 21 ปีแล้วนะครับยังเป๊ะเป๊ะ
อ่าโอเคค่ะ
สวัสดีนะครับหมอกบครับนายสัตวแพทย์พิสุทธิ์เพ็ญสิทธิพรนะครับหมอจบมาจากจุฬานะครับปี 2543 นะครับทำงานอยู่ที่จุฬาประมาณ 2 ปีครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาทำงานที่ทองหล่อเลยครับตอนนี้ทำ 21 ปีแล้วนะครับ ใช่เพราะว่าลองนึกไปแล้วเนี่ยย้อนไปเนี่ยอยากเป็นตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะครับเป็นคนรักสัตว์ยังบอกตัวเองเลยว่าที่อยากเป็นสัตวแพทย์เพราะอยากเลี้ยงหมาชิวาวาตอนนั้นยังมีความใฝ่ฝันว่าอยากเลี้ยงชิวาวาจังเลยทำยังไงดีพ่อแม่ไม่ให้เลี้ยงเพราะยังเรียนอยู่ ก็เลยบอกให้คำสัญญากับพ่อกับแม่ว่าถ้าเกิดสอบเป็นสัตวแพทย์ได้ขอเลี้ยงนะ
ค่ะ
นั่นคือจุดกำเนิดที่อยากเป็นสัตวแพทย์
แล้วตอนนี้ได้เลี้ยงชิวาว่าหรือยังคะ
ได้เลี้ยงแล้ว
ได้เลี้ยงแล้ว
ได้เลี้ยง2ตัวแล้ว
มีกี่ตัวอ๋อเขาสองตัว
2ตัวครับ คือสิ่งที่รู้สึกเพราะเราเป็นหมอสัตว์เล็กเนาะแต่ว่าการเป็นสัตวแพทย์ในรุ่นของพี่เองเนี่ยมันต้องเรียนทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกตกใจมากเลยกับการที่เราจะต้องไปฝึกงานหมูหมูเนี่ยคือสมัยนี้เขาก็มีคนเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะแต่ในสมัยหนึ่งอะเรายังเด็กมากเราก็ต้องไปแผนกสูก็คือว่าเราต้องรีดน้ำเชื้อเขาแล้วอาจารย์ก็บอกว่าถ้าเกิดเธอรีดให้เขาไม่สำเร็จหรือเสร็จเนี่ยเขาจะหันวิ่งมากัดเธอนะและหน้าที่ของเราคืออะไรเราก็เอ้าแล้วทำยังไงให้มันเสร็จอ๋อ เขาบอกว่าหน้าที่คือต้องบีบให้แรง
อ่า
บีบให้แรงที่สุดแล้วก็เวลาจุดที่บีบเขาก็จะมีจุดกำหนด พอเราบีบเสร็จปุ๊บพอบีบปุ๊บเรานึกว่ามันจะเจ็บอาจารย์บอกว่าอย่าปล่อยนะมันไม่เจ็บหรอกก็บีบ บีบบีบไปสักพักหนึ่งอ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าเสร็จสรุปคือเรารู้ว่ามันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือมันจะมีเม็ดเหมือนเม็ดสาคูเลยครับซึ่งเราอ่ะไม่รู้เลยว่าเพราะตอนนั้นเราเรียนในทฤษฎีแล้วพอมันออกมาปุ๊บทุกคนก็ตกใจว่ามันคืออะไรอาจารย์บอกนี่แหละคือเม็ดสาคูซึ่งมันเหมือนเม็ดสาคูจริงๆซึ่งอันนี้เรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ไปฝึกงานเกี่ยวกับปศุสัตว์หรือหมูอะไรพวกนี้เรากลับบ้านไปอ่ะเราขึ้นรถเมล์เนาะเราก็จะเจอคนเนี่ยมองเราในสายตาที่แบบว่า มาจากไหน
ใช่
ประมาณนั้น
อ๋อมันมีความเลอะเทอะของเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่มีความเลอะเทอะของเสื้อผ้าแล้วก็ ถามว่าเรามีความสุขกับปศุสัตว์ไหมคือเรารู้สึกว่า เราต้องเรียนรู้เพื่อที่จะ apply ในทุกๆเรื่อง นะครับเพียงแต่ว่าสมัยก่อนเราก็จะเรียนหมด นะครับเราถูกใจสิ่งนี้ไม่ถูกใจสิ่งนี้แต่ยังไงแล้วเราก็ต้องเรียนหมดทุกอย่าง สมัยนั้นเหรอโอ้สมัยนั้นโซเชียลน้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้เป็นหมอจริงๆเนี่ยคาดว่าน่าจะต้องไป casting
เป็นดาราใช่ไหมคะ
เพราะว่ามีคนบอกว่าตอนนั้นน่ะเหมือนดาราท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งคนนั้นเอ่ยชื่อได้ไหมคะว่า
<laughs>
ชื่อย่อได้ไหมคะชื่อย่อ
ก็ตอนนั้นเหมือนหน้าเขาบอกว่าเป็นบีสวิตถ้าเกิดใครเคยรู้จัก
แล้วเดี๋ยวเอาโอเคเดี๋ยว insert บีแปะเข้ามา
ไป insert บีสวิตมานะครับ คือรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักบีสวิตแล้วแต่รุ่นนั้นนะเรารู้สึกว่าทำไมคนทักหน้าเราเยอะจังเลยอะไรอย่างนี้เราก็อ๋อเสียใจด้วยนะเราขอทำเป็นสัตวแพทย์ตามความฝันเราก่อน
เสียดายมากไม่มีดาราที่ชื่อกบค่ะ
<laughs> ครับ หมอได้รับการรักษาครั้งแรกเลยจำได้ที่จุฬาครับ เหมือนแบบทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เมื่อวานเรายังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่ อีกวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยพอเราสอบเข้าเป็นหมอที่จุฬาได้ปุ๊บใส่เสื้อกาวนาทีแรกก็คือต้องรักษาเลยนะครับ เมื่อวานเป็นนักเรียนวันนี้เป็นหมอแล้วนะครับ ตัวแรกที่รักษาเลยจำได้เป็นน้องหมานะครับแล้วก็มีพยาบาลที่จุฬาก็คอยช่วย ก็เลยทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดี
ได้อยู่ไหมอะคะ
feeling คือ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันจำได้ว่าก็เมื่อวานเพิ่งเป็นนักเรียนเนาะ
เป็นนิสิตใช่
เป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ยแหละ เสร็จปุ๊บวันนี้โอ้โหทำไมเราต้องเป็นหมอแล้ว ความคาดหวัง ความเชื่อใจหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันมาเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้มามันต้องทำการ apply ก็คอยมองคนข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาให้เขาคอย support ตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็ถามพี่ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องวาง performance ให้ลูกค้าได้รับความประทับใจ แต่ทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องนะครับ
มีแบบมือไม้สั่นบ้างไหมคะ
แน่นอนสั่นเลย
ครั้งแรก
สั่นเลยหูเจาะเลือด ให้น้ำเกลือ ฉีดยาจำได้ทุกอย่างสั่นหมด คำว่าครอบครัวเนี่ยก็เลยมานั่งคิดอยู่แน่นอนว่าเหมือนเรากลับบ้านนะครับ บ้านเนี่ยต้องมีความอบอุ่นนะครับ มีความสบายใจ แล้วก็มีความจริงใจให้กันนะครับ หมอก็เลยตั้งนิยามของหมอประจำบ้านของหมอเนี่ยมีทั้งหมด 3 ใจก็คืออบอุ่นใจ สบายใจ แล้วก็จริงใจ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยอยากจะเป็นหมอประจำบ้านของน้องที่เราดูแลมาเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกคือสบายใจนะครับเขารู้สึกเราเป็นครอบครัวเราเป็นหมอประจำบ้านเขานะเขามาหาเราเขาต้องรับความสบายใจเพราะเขาจะมีทุกปัญหามากมาย สิ่งแรกคือรับฟังแค่รับฟังเขาก็สบายใจแล้ว จากนั้นเนี่ยความอบอุ่นใจความสบายใจมันมาพร้อมกันนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราคุยไปเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยลูกค้าที่เราสนิทกันมากจนเหมือนเป็นครอบครัวเลยอ่ะเขาจะพูดเสมอเลยว่าหมอช่วยตัดสินใจให้หน่อยสิ นั่นแหละคือหน้าที่ของหมอประจำบ้านที่เราจะต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของวิชาการนะครับ รวมทั้งถึงจิตใจลูกค้า จิตใจเหมือนคนในบ้านเราเนี่ยแหละว่าเราพูดคุยกันนะครับว่า ทุกอย่างอยู่บนความเป็นจริง แล้วก็เอาหลักการต่างๆ มาคุยกัน ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องรู้แล้วแหละว่าเขาอยากได้อะไร ทุกอย่างต้องอยู่ด้วยความสบายใจนะครับอบอุ่นใจแล้วก็จริงใจ ซึ่งทุกอย่างมันก็ผ่านมาตาม step ของมัน บางตัวทำได้บางตัวทำไม่ได้แต่ขอเขาจะรู้สึกว่าหมอ willing ในการช่วยเขา คำพูดแรกเลยที่จะบอกกับทุกครอบครัวเลยบอกว่าน้องเนี่ยเกิดมาในครอบครัวเนี้ย ถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะว่าพ่อแม่ที่เขาดูแลน้องหมาน้องแมวอ่ะเขาเต็มที่มากตั้งแต่นาทีแรกที่เราเจอกันขวบปีแรกจนถึงแบบวันที่น้องจะจากไป14 15อะไรเงี้ยครับก็จะบอกเสมอเลยว่า เขาโชคดีมากที่เกิดมาที่ครอบครัวนี้เพราะว่าถ้าเขาเกิดครอบครัวอื่นอาจจะไม่ได้รับการดูแลแบบนี้ พอส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ที่เขาเป็นผู้ปกครองของน้องหมาน้องแมว เขาก็จะ get กับคำพูดนี้ว่าโอ้น้องเขาโชคดีจริงๆแหละที่เราร่วมกันดูแลมาหมอช่วยกันดูแลเราเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วมันสุดเส้นทางแล้วจริงๆก็ต้องเขาเรียกว่าละร่างกายของเขาเองแล้วก็ให้เขาไปเกิดใหม่แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่หมอจะคุยอย่างนี้เสมอเลยว่า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะกลับมาเจอคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งด้วยรูปแบบไหนก็ตามมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจเนอะ เราทำมาก็ถึงสุดทางแล้วแล้วก็คาดหวังว่าอนาคตก็อาจจะเจอกันใหม่ในรูปแบบอื่นก็ได้ทุกอย่างมันก็เลยผ่านไปได้ครับ อย่างเรื่องที่แบบง่ายที่สุดเลยก็คือว่าน้องหมาน้องแมวที่เราดูแลกันมานานนี่แหละแล้วเราก็รู้สึกว่าบางทีความ suffer ในตอนปลายเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า pain point ของทุกบ้านเลยคือความเจ็บปวดความเจ็บปวดของการเป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของน้องหมาน้องแมวเขาจะไม่ค่อยรู้สึก ไม่ค่อยโอเคเพราะว่าการเจ็บปวดมันเป็นสิ่งที่แบบว่าทรมานจิตใจเขานะครับ pain point แรกเลยคือการไม่กินอาหารหรือบางนั้นก็คือการอาจจะเป็นโรคบางโรคที่มันมีความเจ็บปวดมากสิ่งที่เราจะคอย manage ให้เขาก็คือเรื่องการใช้ยาอะไรพวกนี้ครับแต่สุดท้ายแล้วมันไปไม่ได้จริงๆสิ่งที่เรา suffer ก็คือมันปวดและเราเองก็ไม่สามารถควบคุมการเจ็บปวดนั้นได้ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาปวดใจ เพราะฉะนั้นหลายๆปวดมันก็เลยทำให้เราปวดหัว ไม่สบายใจนี่คือเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่า เสียใจ เพราะบางทีอ่ะบางสิ่งบางอย่างน่ะความเจ็บปวดเหล่านั้นน่ะเราจัดการยากจริงๆนะครับซึ่งเราก็รู้สึกว่าตัวน้อง suffer ตัวคุณพ่อคุณแม่ suffer หมอก็เลย suffer ไปด้วยช่วงแรกๆเสียน้ำตาบ่อยมากบ่อยจนแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ตกใจโหหมออะไรเงี้ยประมาณเนี้ยซึ่งตอนนั้นเราแบบจบใหม่ทำงานแรกๆเราทุกอย่างมัน suffer ไปหมด จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพอเราโตขึ้นเราก็บอกกับตัวเองว่า ถ้าเกิดเราอ่อนแอ เราล้มไปด้วยอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะหนักกว่าเราก็เลย get ว่าอย่างน้อยเราต้อง strong เราจะต้องมีจุดหยุดคือมันจะเป็น peak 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 เสียใจมาได้ปุ๊บ ก็ต้องหยุดหยุดเพื่อที่จะประคองคุณพ่อคุณแม่เขาต่อกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเข้มแข็งนะครับหมอก็รู้สึกว่าพอเราโตขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราดูหน้าน้องหมาน้องแมวหน้าคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดเราอ่อนแอไปด้วยอ่ะทุกอย่างมันก็ manage ยากนะครับหมอก็เลยรู้สึกว่าต้องกดปุ่มหยุดความอ่อนแอนั้น ให้เรา strong ขึ้นเพื่อที่เราจะ hold คุณพ่อคุณแม่ที่กำลัง suffer อยู่เนี่ยเขาก็จะดีขึ้น ซึ่งเราก็รู้สึกว่าก็ทำได้ แต่ถามว่าเสียใจไหมโอ้โห ดูกันมาต้อง 15-16 ปีเนาะ ก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กเลยอย่างเงี้ยก็เสียใจครับ แต่เราก็จะ manage ให้ครับว่าคุณพ่อคุณแม่จัดการแบบนี้ดีไหม เราก็รู้สึกว่าพอเรามีหนทางวันหลังจาก เขาสูญเสียไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีวิธีการว่าถ้าเกิดคนศาสนาพุทธเนี่ยครับเขาก็จะเข้าวัด นะครับ ให้พระสวดเผาแล้วก็บังสกุลอะไรแบบนี้คุณพ่อแม่ก็รู้สึกสบายใจ พอเขาสบายใจปุ๊บความ suffer มันก็จะน้อยลง เราก็จะ happy ด้วย เหมือนมาแบบเราเดินทางมาสุดทางแล้ว แล้วเราก็พาน้องไปสวรรค์แล้ว แบบนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นใจฟูก็จะเป็นบ้านที่เขาเชิญหมอไป งานวันเกิด นะครับ คือช่วงหนึ่งเลยอ่ะ การที่จะเอาหมาแมวเข้าไปใน ร้านอาหารเป็นเรื่องยาก แต่มีอยู่บ้านหนึ่งนะครับ ขอเอ่ยนามก็คืออาจารย์พัฒน์ แกก็จะจัดวันเกิดลูกแกนี่แหละ หมามันของแกก็จะเรียกหมามันหมามันเกิดวันที่1เมษายนเนี่ยหมอยังจำได้1เมษายนจะต้องไปกินเลี้ยงที่ Coffee Bean ตรงสาขาทองหล่อ เพราะว่าแกก็จะปิดร้าน ให้เพื่อที่จะให้เชิญหมอแล้วก็ลูกของแกจัดงานวันเกิด เราก็รู้สึกว่า ในเมื่อเขารักลูกเขามากขนาดนี้ มันเป็นกำลังใจหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราจะมองเขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยงไม่ได้นะครับ มันเป็นสิ่งที่เราอ่ะค่อยๆเรียนรู้ไปกับ เคสของโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อว่าเขาดูแลเหมือนเป็นลูกจริงๆ เป็นครอบครัวจริงๆ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าความใจฟูของเขาเนี่ยของเราด้วยเนี่ยก็คือว่าเขามองสัตว์เลี้ยงสิ่งมีชีวิตพวกนี้ เป็นเหมือนคนในสมาชิกในบ้านจริงๆ ซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกโอ้จริงเนาะเราก็รู้สึกว่ามีความ อยากทำงานนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการทำงานในทุกๆวันจริงๆ ก็อยากจะบอกว่า ในฐานะที่เป็นพี่กบนะครับ และอยากจะกลับไปบอกกับน้องกบคน 21 ปีที่แล้วเนี่ย ก็บอกว่าเธอตั้งใจทำงานน่ะดีแล้ว แล้วเธอก็ทำคิดดีทำดีในทุกๆวันนะ เพื่อที่จะทำให้น้องหมาน้องแมวเขาอะหายจากโรคนะ เนอะเพื่อจะทำให้คนในครอบครัวเขามีความสุข ในที่สุดแล้วความสุขก็กลับมาหาเธอเองแหละ นะครับ
ก็ให้ตั้งใจเรียนด้วยจะได้เรียนชีวะ
เอ
นะคะ
อใช่
ใช่
<laughs>